ปลาดุกก็มีบัดนี้ ปลาไปเลยเนี่ยปลากระบอกปลาไปเลยปลาบุกบ่ อืมนี่ สบายดีย่ำเช้าตอนนี้คอยอยู่ที่โงนหินอันที่สวยสดงดงามน้ำไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> มายามองเมื่อวานนี้เสื้อมองห้าด่างก็เลย มายามองเมื่อเฮ็ดกินกินข้าวเช้านะเพราะว่า ตลอดสุดสายน้ำนี้มีแต่โงนหินงามๆทั้งนั้นเลยโอ้เห็นแล้วมีความสุขนะ ค่อยมาป่าแต่ละเธอเนี่ยค่อยมีความสุขทุกเธอที่ค่อยเห็นธรรมชาติน้ำไหล ไปยามองกันบาดนี้
โต
สองตัวเนาะตัวนี้เนี่ย ชื่อตัวนึงดิ ชื่อเลย ว้าวป๊อดทุก ใหญ่ดิปลาตัวนี้ เอา เอา ด่างนี้เขาได้สองตัวแต่ว่าเขามีตกเจอนะว่าเขามีสิไม่ได้ปลานะเพราะยังอีสี่ด่าง ค่อยว่าได้ปลาหลายแน่นอนวันนี้
ด่างนั่นคือลาย
อืม
น้องเจ้านะ
อืม
ครับโต
ไปไปดังพยายามดังตัวนั้นก่อนบ่ แล้วก็ตัวไปเฮาตัวไปเลยแบบนี้ เพราะว่ามองนี่เฮาสิเมื่อปิดอยู่บอนที่เฮาพักก็แหละคันปิดเทเลโตเทเลโตอยู่นี่มีไว้เพราะว่าต้องได้ซอยกันปิด <laughs> อืม ได้ นี่ตัวนี้ถือเด้นี่ นี่ นี่ตัวใหญ่ได้คันถือแล้วตัวนี้ได้นี่ โอ้ นี่ <laughs> โอ้ มีแต่ระดับนี้ได้ <laughs> ตัวนี้น้อยลงมานี่ ก็สังสกี้มัน อ้าวสามนี่ นี่โอ้ปอปลายังนี่ อืม อืมใหญ่
อืม
ป่าเนี่ยมันถือแต่เมื่อคืนนี้นะ พอเมื่อคืนนี้ฝนตกเด้ มันก็เลยป่านี่ชุกไฟถือหลายอยู่
ยินดีสอง
หายห้องนะป่าเฮาก็ได้มันนี่ สำนี้ละ อ้าวบัดนี้ กูมองเสร็จเรียบร้อยบัดนี้นี่ปลาดุกก็มีบัดนี้ ปลาไปเลยเนี่ยปลากระบอกปลาไปเลยปลาปุกบ่ อืมนี่ นี่
หางแดงทั้งหมดได้
อืมทางแดงบ่ นี่ โอ้ไปเจองูสมบัตินี่เนาะ โอ้ย งูงูไม่ทันตายสมบัตินี่ โอ้โห วัน อือหือ โอ้โหเห็นเลยวันนี้ปะ เฮ้ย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  โอ้ย งูเอ้ยงู อือหือมองหันหมดบัดนี่ ตายคักๆบัดนี่ กูนั่นเลยวะ อุ้ย อือหือ โชว์ทิมเลยมองทางนี้ อืมเข้าไปเออเออเออ โอ้ มองดักที่สาม <laughs> มองดักที่สามงูทื่อโอ้ ก็ยังดีว่ามันงูจงอางทื่อนะอันงูนี้บ้านค่อยเอิ้นว่างูข้อแดงมีมีพิษงูนี่ ถ้าว่างูจงอางทื่อหรือว่างูเหลือมทื่อนี่โอ้ยังสียะๆอยู่นะเพราะว่าแถวนี้งูจงอางก็หลายนะ งูจงอางงูเหลือมงูมีพิษต่างๆนี่มีอยู่แถวนี้เพียบเลยนะแต่โชคดีที่ มองทื่องูมีมีพิษ มองห้าด่างในผ่านเพิ่นยามซอยสองด่าง สามด่างแม่นค่อยยามเพราะว่าเที่ยวค่อยยามนี่ถือตั้งแต่งู งูยังอีสองโตสามโตอยู่ในในนี่ กะมีก้าวอ้อแต่ว่างูตัวนี้มันมีพิษนะถ้ามืออ้ออยู่บ่อนที่เฮาพักพุ่นละ เมื่อวานนี้เฮามาเสิร์ฟมองนี่เห็นงูเขียวนะงูเขียวมันพรางโตอยู่นำต้นไม้ต้นหยังนี่นะ กะ เฮาก็คนเบิ่งเอาหั่นนะ กะทุกคนก็มานี่ก็คือต้องความปลอดภัยต้องมาก่อนนะ <laughs> อย่ามองผู้เดียว กับผู้เดียวได้บ่นี่เนื่องจากว่า เพิ่นไปหา อันของป่าข้อยก็เลยกลับผู้เดียวเพราะว่าบ่อนที่ ยามมองกับบ่อนที่อยู่นี่ห่างกันประมาณบางสามกิโลนะแต่ว่าในใจลึกๆนี่ย้านบ่ แต่ว่าเฮาก็ย้านอยู่เฮาพยายามที่จะจำ พยายามที่จะจื้อนะเฮาก็ ไปนำหมู่ดูหลายก็คือว่าแล้วมันก็ยากนะเฮาเห็นฮู้ที่จะไปผู้เดียวเห็นฮู้ที่จะอยู่ผู้เดียว มันสังเกตป้าว่าเฮา ถ้าว่าลงนี่คือแล้วเลยได้ เพิ่มมาเอาไม่ได้เพราะว่ามันไกลเด้ เห็นฮู้เอา เออ กลับมือ บ่อนที่เฮาพักบาดนี้ เอา โชคดีที่มาฮอดบ่อนที่พักเรียบร้อยนะ นั่นคือที่พักของสุภาพ <sighs> มีแต่หลงป่า คันหลงป่านี่เว้นเลยล่ะ <laughs> เพิ่มมีเห็นเด้ เสร็จเลยแถวนี้เพราะว่ามันห่างจากบ้านประมาณสี่สิบกิโล ในสี่สิบกิโลในทางนี่โหดและก็มีมีบ้านคนเลยแถวนั้น โอ้โธ่ บ่อนเฮาพักนี่ก็เป็นแคมน้ำแล้ว โอ้ โอ้ เอิบบาดนี่ โอ้นี่บ่อนที่เฮาพักนี่ บ่อนที่เฮานอนนี่
ข้าม
ฮะโก้ย
แต่ได้กินหยอดบ่
ฮะโก้ย เอาฮอดที่พักเรียบร้อยบัดนี้เอามานั้นดูบัดนี้ปิดป่าบัดนี้ ได้ไม่ได้ก็เบิ่งดู
มาเจอ
ระวังเจองูระวังเจองูนี่คุณ งูนี่งูยังมีพิษงูตะแห
เห็นเฮ้ย
ตายแล้ว นี่
ทำไมไม่มีปลาเลยนี่
อืมมีปลา นี่
ไม่เคยเจอปลา
อ่าศูนย์โต
นี่
มีแต่ปลาตองน้องนา
อืมปลาตอง นี่
สองโต สามโตปลานะ ดัง ตัวนี้
อืม
โตเดียว
อืม นายพรานเพิ่นไปหาของป่าผู้เจ้ามาผู้เดียว คุณเบิ่งงูนะ ตัวนึงงูคอแดงถือก็ยังใครแน่ยุคงูคอแดงถือ งูมีพิษกันเจองูจงอางที่นั้นได้มานำเจ้ารถ
นี่ปลามันอยู่ตรงนี้
นี่อยู่ตัวนี้ป่านี่ คุณ อ่าน
ห้อยเบิดเลอสุ
ปลาดอกไปใช้มัดคือบ่มี
ปลาดุกก็มีนี่ปลาดุกนี่ นี่ปลาดุกนี่ โอ้โอ้
โอ้เดซ่า
นี่ตัวนี้ก็ได้ตัวใหญ่ คันมาพี่นี่ คันเอามองน้อยนะขี้คันปีป่า คันมองเยอะแค่แน่ <laughs>
งูเว้ย
มิสเตอร์สตั
มีเตยงูมีพิษ
ไม่ก็จอ
อืม
อืมตึงสองตก
มีบนห้อง
อืมเอ้าหล่นแล้วตัวนี้ อ๋อ นี่
ปิดแบบเลยนะ
ปิดนั่นแหละ ปิดเลย
บ่ได้ชู
เมื่อคืนนี้เฮาก็อาบน้ำอยู่นี่ <laughs> กินข้าวอยู่นี่พระลานหินนี่แหละ นี่ตรงนี้ พระลานหินนี่แล้วก็ฟัง เสียงน้ำไหล จอกจอกแต่เซอย่างเดียวเมื่อคืนนี้ฝนตก เนื่องจากว่าฝนตกก็เฮาก็นอนยะนะก็มีเว้นเพ้อมันก็ได้ฟีลอีกฟีลนึงคือการนอนป่านะ มักเลยล่ะ โอ้ ของกินลิ้นเฮานี่ยังอยู่ได้ มาสุดท้าย อืม โอ้ยหมกกินข้าวเฮาก็บ่คักแต่ว่ามันนี่มา โอ้ยแนวนี้อะบ่เว้ย นี่คลิปคลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้สำนี้พี่น้องเอ้ยคลิปหน้าเราจะพบกันใหม่ ขอบเจอที่ติดตามไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย อืม อืม